เป็นเตชิตครับ เตชิตเป็นเป็นคนเดินเรื่องทั้งหมดนะฮะเอ่อเป็นโอปปาติกะที่เป็นคนที่กลายเป็นโอปปาติกะคนสุดท้ายในเรื่องนี้ที่จะถูกกล่าวถึง เอ่อก็เป็นเหมือนตัวที่จะเล่าเรื่องให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจว่าการเป็นโอปปาติกะเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วพอมาเป็นแล้วผลดีผลผลดีผลไม่ดีเนี่ยที่จะตามมาเป็นยังไง ครับ ในเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงโอปปาติกะ โอปปาติกะเนี่ยก็จะรวมไปถึงภูตผีสัมภเวสีนะฮะ วิญญาณนะครับ และในโอปปาติกะเนี่ยก็จะในเรื่องนี้ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ เช่น โอปปาติกะที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีก็คงจะมีเสือสมิงละทุกคนก็น่าจะรู้จักมันดีอยู่นะฮะนั่นก็เป็นโอปปาติกะประเภทหนึ่ง อย่างผมก็เป็นโอปปาติกะประเภทหนึ่งอย่างเรก็เป็นประเภทหนึ่งอย่างชาคริตก็เป็นประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ดันมาเกิดในเวียนว่ายตายเกิดในวังวนเดียวกันนะฮะก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ตัวเตชิตนี่ยากฮะเพราะว่ามันต้องเป็นโอปปาติกะ เป็นโอปปาติกะมือใหม่นะฮะยังไม่ยัง ยังไม่รู้ถึงข้อจำกัดในการเป็นโอปปาติกะแล้วการใช้ความสามารถพิเศษนะครับ มันก็เป็นบทที่จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เจ็บปวดด้วยตัวเองเสมอนะฮะอย่างตัวผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมใช้ญาณพิเศษหรือว่าความสามารถพิเศษเนี่ย ผมก็จะต้องเสีย ประสาทสัมผัสของผมไปทีละอย่างนะฮะ ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างอย่าง โอเคพูดไม่ได้ ตาบอดหูหนวกไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ มันเล่นยากเหมือนกันนะฮะการที่จะแสดงออกมาให้ให้ให้คนดูเข้าใจว่าเฮ้ยตอนนี้แม่ง หูบอดไปแล้วว่ะ อะไรเงี้ยนะฮะ ยากฮะยากยากสำหรับผมนะฮะยากสำหรับผมมากๆเลยก็ต้อง คิดว่าคงจะต้องมีมีไปเรียนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า กลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีพอเหมือนกัน